ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ซินแสเข่ง เปิดดวงเบลล่าราณี หลังเป็นโสด ปีหน้าพบรักใหม่ อาจถูกขอแต่งงาน ซินแสเข่ง เปิดดวงเบลล่าราณี หลังเป็นโสดปี 2566 จะพบรักใหม่แน่นอน อาจจะถูกขอแต่งงาน เพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตคู่มาถึงแล้ว เรียกว่าช่วงนี้ฮอตเป็นพิเศษจริงๆครับสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญ ที่ล่าสุดภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 เพิ่งเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมา กวาดรายได้ไปทั่วประเทศ ทะลุไปแล้ว 134 ล้านบาท เรียกว่าแซงแรงทุกสถิติจริงๆ อีกทั้งตั้งแต่สาวเบลล่าเป็นโสดนั้น แฟนคลับก็จับตามองว่าจะมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบให้หรือเปล่า ล่าสุดทางด้านซินแสเข่ง จารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้เผยดวงชะตาของเบลล่าราณี หลังเป็นโสด เบลล่าเกิดวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2532 เป็นปีมะเสงธาตุดิน ในดวงชะตาเบลล่าเป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน มีความตั้งใจ อยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ มักจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ กล้าได้กล้าเสีย ทะเยอทะยาน ไม่อยู่นิ่งกับที่ ดื้อรั้น อยากรู้อยากเห็น ปีนี้เป็นปีแห่งความขัดแย้ง เป็นศัตรู ทำดีมีผลร้ายตอบกลับ ผู้ไม่หวังดี ยุแหย่ สร้างความแตกแยก ปัญหาจุกจิกไร้สาระเบียดเบียน ให้เดือดร้อนใจ ส่วนดวงชะตาของเบลล่าปีหน้า ตามหลักโหราศาสตร์จีน ปี 2566 ปีหน้า ดวงเบลล่าจะพบรักใหม่แน่นอน และอาจจะถูกขอแต่งงาน เพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตคู่มาถึงแล้วเช่นกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ